นี้303469นะคะเลขสวยมากเลยค่ะ303469
เครื่องมัน common rail ด้วยนะฟ้า
เครื่อง
ตัวนี้เป็นแดวู
แดวู
แดวู
ครับดูซาน
ดูสัตว์
แดวูดูซาน
แอร์แขวน
แดวูนี้เป็นเครื่องที่ดีมากเลยนะคะมีความซื่อตรงเพราะอยู่กับเปาบุญจิ้นมานานแล้ว
320 แหละ
เครื่อง 320นะคะ
320
320แรงม้า
เครื่องแรงนะคะประหยัดน้ำมัน
มีสองเครื่องยนต์
มี2เครื่องยนต์ในอีกเครื่องอะ
เครื่องอยู่ข้างๆ
อีกเครื่องอยู่ข้างๆนะคะ
เครื่องแอร์ เป็นแอร์แขวน
เป็นระบบแอร์แขวนนะคะ อันนี้ก็ด้านข้างรถนะคะก็ นี่เลยค่ะให้ดูสภาพโดยรอบๆรถ แบบนี้นะคะ นี่ค่ะ รถปกติวิ่งงานทุกวันนะคะ จอดแค่ช่วงนี้นะคะ
นี่ไงฟ้าแอร์แขวนอยู่นี่แอร์อยู่นี่
โอเคอันนี้แอร์อยู่นี่ เขาภูมิใจนำเสนอแอร์แขวนมากเลยค่ะดูความเชี่ยวชาญเราเปิดรถยังไม่เป็นเลยนะคะ
เดี๋ยวก็เห็นแอร์แขวนนะ
อ๋อแอร์แขวนคือแขวนอยู่ข้างๆโอเคเพราะมันแขวนอยู่นะคะมันไม่ได้วางเขาก็เลยเรียกแอร์แขวนใช่ไหมคะ
แต่เหลือคันนี้แหละไม่ได้ทำ นอกนั้นผมก็แปลงไปเป็นแอร์ไฟฟ้า
อันนี้เป็นเบนซ์นะคะ
ทำกันเองเลย
คันนี้ทะเบียน303469นะคะเบนซ์ นั่งนิ่มมากเลยค่ะ ขับสบายเดินทางไกลเดินทางใกล้ ซื้อไปรับคนเที่ยวพระป่ากฐินหลังโควิดก็ดีนะคะจะได้หมดเคราะห์หมดโศกหมดโรคหมดภัยนะคะ เนี่ยค่ะ ลงทุนเป็นการลงทุนที่คุ้มค่านะคะ
อันนี้เราขายในเพจอ่ะพี่